และในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำถึงวิธีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและวิธีการเข้าไปสแกนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสกันด้วยนั่นเองนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันเลยครับ พอเข้ามาแล้วให้เราใส่รหัสพินแอปเป๋าตังของเราได้เลยครับ หลังจากเข้ามาในหน้าแอปเป๋าตังแล้วนะครับ จากนั้นในหัวข้อแรกให้เราเลือกที่หัวข้อ G Wallet ไว้แบบนี้นะครับ พอเลือก G Wallet แล้วมันจะมีปุ่มหน้าหลักนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาในหน้าหลักของ G Wallet แล้วนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปเติมเงินได้เลย พอเข้ามาในปุ่มเติมเงิน G Wallet แล้วนะครับ ในนี้มีให้